สวัสดีครับ เฒ่าแต่แข้วแต่แอวยังหนุ่ม สามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับผม ครับ กลับมาพบมาพ้อกับสามทิดช่วงใกล้สิเที่ยงแล้วครับ สายๆ อยู่นาโคกพี่น้อง ครับ พาพี่พาน้องออกมานาโคกครับ พอดีสามทิดฝากลุงยัดเราไปซื้อปลามาพี่น้อง ปลานี่ละ ปลาเลี้ยงเฮานี่ละ ปลานิลปลาตะเพียนครับ ได้ปลานิลมา 200 ปลาตะเพียน 100 ก็เลยว่าสิพาพี่พาน้องเฮามาปล่อยปลาครับมื้อนี้ เป็นมื้อดีนำครับ เป็นวันพระเนาะครับ วันพระวันเข้าพรรษาครับ ก่อนที่เข้าพรรษาเนาะครับ สิพาพี่พาน้องเฮามาปล่อยปูปล่อยปลา มาเอาบุญนำกันครับ ครับ ก็ตั้งใจว่าสิเอาปลามาปล่อยแต่โดนแล้วล่ะ แต่ว่าน้ำช่วงนั้นมันก็บ่ทันได้ทรงตัวเนาะครับ ฝนตกลงมามันก็มีอยู่ แล้วมันก็ทิ้งช่วงไป สามทิดก็ย้านน้ำในสาในหยังมันแห้ง ก็เลยบ่ทันกล้าเอามาปล่อยครับ มาที่นี่ฝนมันตกลงมาพายุเข้าเมื่อกี้นี่ครับ น้ำมันก็เลยหลายเต็มสาเราพี่น้อง ก็เลยสิเอาปลามาปล่อย หาเทียมันย่างมันหยังพอได้อยากได้กินช่วงหน้าแล้งครับ แต่ว่าสามทิดบ่ทันได้เฮ็ดไอ้คอกผ้าเขียวอนุบาลก่อนเลยครับ สามทิดสิปล่อยลงในสาเลยครับ เพราะว่ามันบ่มีปลาใหญ่ดอกพี่น้อง ลุงยัดว่าคันบ่มีปลาใหญ่ก็ปล่อยลงโลดว่าซั่น จะสัวสิไปซื้อผ้าเขียวผ้าหยังมาเนาะครับ ปลาเฮาก็เอามาแล้ว เดี๋ยวมันสิเฮ็ดบ่ทัน ย้านปลามันนอกน้ำก่อนครับ แต่ตอนนี้เฮาก็แช่ปลาแช่หยังไว้ในน้ำเขาก่อน ในน้ำในสาให้เขามีอุณหภูมิชินกับน้ำก่อนครับ นี่ครับ พายุก็ทำความเสียหายให้กับต้นไม้หักลง บ่ทันได้มาเก็บมาเมี้ยนหรอกครับ ยากอยู่ทางหน้าทงอยู่ เอาไว้นี่ซะก่อน นาโคก ก็ได้ปลาเข็งมาจากเฮาไปยกสะดุ้ง ยกสะย่อนั่นแหละครับ แล้วก็ถืกไส้ถืกหยังแหน่ ก็ให้ยายนางเราขังเราเก็บไว้ให้ ปลาเข็งมาห้าหกตัว นี่ครับปลาเฮา สิปล่อยสานี่นำครับ เราก็สิปล่อยสาใหญ่ผุ้นนำ สาใหญ่ผุ้นเนาะครับ แบ่งกันปล่อย แช่น้ำไว้ก่อนลุงยัดว่า ให้เขากินน้ำจักหน่อยซะก่อน ตามจริงก็ต้องเฮ็ดเป็นคอกเป็นหยังอนุบาลเขาก่อนล่ะครับ เอาเฮ็ดหลังคาเฮ็ดหยังให้เขา เอาอาหารเอาหยังมาให้เขากินให้มันแข็งตัวให้มันใหญ่ก่อนครับ เขาจังปล่อยลงในสานั่นแหละ แต่ว่าพันธุ์มันได้เอามาแล้วครับ มันบ่มีเวลาเฮ็ดไปก่อน บ่ฮู้ว่าลุงยัดสิได้ไปซื้อปลาเนาะครับ ก็เลยเราโทรมาว่าเอาปลาบ่ ก็เลยบอกสั่งให้เราเอามาให้ครับ นี่ปลาเข็งครับ ห้าตัว นี่ตัวแม่บ่บุนี่ เดี๋ยวปลาเข็งสิปล่อยสายนี่ครับ หลังคาคอกงัวกับปิวออกครับ สิได้มาซ่อมมาแซมอยู่พี่น้อง มันพายุเข้าเมื่อกี้นี่ เนี่ยมากับหลานนี่แหละครับ ส่งสีแดดพี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่แดดดอก เป็นครึมๆ ฝนก็คือสิบ่ตกดอก คือสิบ่มีปลาดอกพี่น้องอยู่ในนี่ เพราะว่าบ่ได้ยินเสียงปลาบ่อนปลาหยัง เพราะว่ามันแห้งหมดครับ ช่วงหน้าแล้งมันแห้งหมด มันก็สิได้กู้ออกแล้วครับนี่ เพราะว่าส่วนทางนี้ครับ มุมนี้น้ำขัง ย่านมันเน่าครับ คันแดดออกแห้งๆ ย่านมัน หัวมันเน่า บ่ต้องเอาลงไปลูก งัวก็ยังสี่ตัวคือเก่านั่นล่ะ ไปเบิ่งสวนผักยายนางจักวางจะเข้า ซ้ำซ่า รอให้ปลาเขากินกับน้ำก่อนครับ นี่ผักไอ้ตู้แล้วว่าผักแมงลักกะหลายครับ แต่แก่แล้ว ตอนนี้แก่ๆ แล้ว คันเพิ่นสั่งยายนางก็ตัดไปให้เพิ่น คันบ่มีคนสั่งก็ปล่อยไว้จั่งซี้ครับ นี่บักถั่วเราใกล้สิเป็นดอกแล้ว ดอกกระเจียวสามทิศก็มีแต่ต้น ดอกบ่ทันได้ออกอยู่ครับ นี่ดอกกระเจียว บักแตงคือสิบ่ใหญ่ดอก มันฝนมันตกคักบ่หั่นครับ สิละผัก เขาก็หว่านถิ่มไปซื่อๆ นี่เป็นหอมครับ หอม หอมยามนี้มันปลูกยาก ยามฝนบ่คือยามหนาวครับ อากาศบ่คือกัน แตงจั่งซี้แหละครับ ดินมันแน่นครับ ต้องได้บำรุงดุๆ ปลูกหม่องจั่งซี้ แล้วเฮา น้ำเฮามันบ่เพียงพอ มันได้ใช้สายยางหดเอาครับ มันต้องปลูกพริก ปลูกพวกไอ้ฟักทองหรือว่าบักบวบพู้นครับ มันจั่งแม่น มาตัดคราวเดียวก็ฮกอีกแล้วพี่น้อง ยามฝนเนาะครับ เราก็เฮ็ดไปเพราะเจ้าได้ออกกำลังกายของเราไปสละย่านางก็ได้ ตะไคร้เราก็ตัดเข้าไป ผู้ใดสั่งเราก็ตัดไปให้เรื่อยอยู่ครับ ตะไคร้กินบ่ทัน บ่มีคนสั่งเราก็ไปแจกพี่แจกน้องกิน ไปครับ รออีกจังหน่อย เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเข้าปล่อยปลานำกันแล้ว เอาบุญวันเข้าพรรษานำกันแล้วครับ สิย่างบ่ย่างก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ทางยายนางเราก็อยากให้เอาผักตบหรือว่าผักนี่ครับ ออก เพิ่นว่ามันหนาโพดว่าซั่น ตามที่สิเอาออกอยู่ มีเวลาก่อน ตอนนี้ก็แนวสิอยากเฮ็ดก็คือสิเอากอไผ่อยู่ดอดปูตาเฮาออกให้แล้วซะก่อนครับ เราก็สิได้อยากตัดหญ้าหน้าทง ตัดหญ้านำคันแท่นานะครับ เราก็อยากมาตัดหญ้านำขอบป่าอ้อยนี่นำ สิมีแนวเฮ็ดหลายอย่างอยู่พี่น้อง ถ้าบ่ซั่นมื้อนี้ช่วงบ่ายก็อาจสิมาตัดหญ้าครับ ตัดหญ้าอยู่นำนี่ล่ะ ข้างๆ ป่าอ้อยนี่ มันอยากหกแหน่จังหน่อย เอาจังหน่อยสิพาพี่พาน้องไปปล่อยปลานำกันครับ มา เดี๋ยวปล่อยปลาเข็งหรือว่าปลาหมอก่อนครับ เดี๋ยวปล่อยคุณหมอก่อน เพราะว่าปลานี่เขาคือสีนั่นอยู่ดอก เมื่อกี้ย่างลงมาก็มีปลาบ่อนอยู่นี่อยู่ครับ ที่ปลายังบ่ มาพี่ปั๊มปล่อยครับ เอาหนูไม่ปล่อยเหรอ มา
เราก็จะไปเยอะ
เอาจับมาตัวหนึ่ง
เราไม่กล้าจับ
หือ
เราไม่กล้าจับ
จับมันขึ้นมา จับอย่างนี้ นี่
ฉันกลัวขี้มันอะดิ
เทลงเลยดีกว่าไหม
เทลงเลยดีกว่า
น่ะ มันกระโดดออกแล้ว กระโดดออกแล้วครับตัวหนึ่ง เขาได้กินน้ำ
อ้าว
มา
ไป
ไปแล้ว อย่าเพิ่ง
เลย
เทข้างบน ให้ FC ดูด้วย
เอามันติดตัวหนึ่งอะ
เดี๋ยวมันก็ลงไปเอง นี่เขาลงไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปแล้ว
ไปสิไป
ไปแล้วครับ นี่
โชคดีเด้อ
ไปขยายพันธุ์นะ ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปเอาปลา ปลานิลเทใส่ถังก่อน แยกกันก่อน เอา เขาสิเทใส่ถังก่อนครับ สิเทร่วมกันซะก่อน ผสมกันไปแล้วก็สิเอาไปปล่อย แยกสาปล่อยครับ เอาให้พี่ฟิล์มเทครับ เทเลยปะปล่อยเลย ปล่อยเหมือนหันแหมปล่อยมือออก
ไปอย่างนั้นนี่
นี่เป็นปลาตะเพียนครับ
ปลาตะเพียน ปลาพวนเพราะว่าจะได้ปะ
หมดยัง เอา เทใส่อีก
มาตัวที่สอง
น้ำมันจะเต็มไหม นะครับลูกปลาตะเพียน
กลุ่มบีบีคิตตันอ่ะ ไม่ต่าง
นี่ปลานิ่นครับ
ตอนนี้
โอ้ยย่างบ่นอพี่น้องคือตัวน้อยแท้ เขาบ่ได้อนุบาลไว้เนาะ
โอ้ my god โอ้ my god
นั่นตายแล้วตัวหนึ่งเอาตัวมันตายขึ้นมาครับอย่าไปจับงั้นสิครับ
ไหนอะ
เอาเร็วๆถุงนั้นมาเทมันสิตายก้อนนอกน้ำ น้ำล้นบ่นั่น
มือออก
เอามือออกครับ
อันนี้คือปลาอะไร
ล้นแล้ว
โอ้ไม่ล้นอ่ะ จะห้อง
อย่าทำมันเดี๋ยวมันตายไปนี่ไงตัวมันตาย
เหนียวตายโดนเหนียว
แบบนี้
ไป
มาพี่ป้อม
เดี๋ยวไปปล่อยน้ำมันครับ
มานี่
เอาที่มาถือกล้อง แต่มันเห็นพี่ปั๊มมาปล่อยครับ
พี่ป้อมมาเร็วๆ
เอาตัวที่มันตายปล่อยได้ไหม
ไม่
เอาไปข้างบนนั่นแหละ
ข้างบน
ปลาตะเพียนอยู่ข้างบนครับ ไป
โอ้ my god
ส่วนมากปลาตะเพียนมันอยู่ข้างบนหมด
โอ้ my god
เอา โอ้ตายหลายอยู่ครับ ไปขยายพันธุ์เด้อ
ขี้
สานี่เสียวสานี่ไว้หลายแน่จังน้อยครับ
โอ้ my god
พี่ป้อมก็เอาไว้ไปตกปลาดิ
เอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาบุญเอาบุญเอาบุญ
ปล่อยป่าน้ำกันครับ สาธุสาธุน้ำกัน ใครมาครับ
ดีกว่าเยอะ
โอ้ ไปพุ่นครับบัดนี้ไปสาพุ่น มา
ไอ้ตัวที่มัน
พี่พันมาปล่อยไหมล่ะ
ฉันจะเอาคน
อันนั้นตัวอะไรครับ
บัว สกิบิโดสกิบิดีสกิบิดูไม่ใช่สกูบี้
เอาไว้ที่เก่านี่แหละ
ค่ะ
ไปเราไปปล่อย
ไม่ใช่
อ้าว
อะไร
หลบหลบครับหลบ
หลบ
นี่ครับพี่น้องปล่อยน้ำกัน
ไหน
เอาเทลงเลย ไป หมดแล้วครับ รอดบ่รอดก็จั่งว่ากัน มา
ไม่ติดเลยว่ะ
ไป ไปปั๊ม
หมดแล้วคุณครับ ไปแล้วคุณ ถ้าบ่มีปลาใหญ่กินก็คือสิรอดอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าเมื่อกี้ลงมาเห็นปลาใหญ่บ่อนอยู่นั่นครับ ย่านแต่เขานอกน้ำนี่ละ เพราะว่าน้ำมันก็ค่อนข้างสิเน่าหญ้าเน่าหยังเนาะครับ เดี๋ยวสามทิดว่าสิเอาปลานิล ปลานิลบ้านเฮาครับ ปลานิลหางแดง ไอ้มันไข่ธรรมชาตินะครับ กำลังสั่งเพิ่นไว้อยู่ สิเอามาปล่อยนำ เอาบุญนำกันครับพี่น้อง ปล่อยนกปล่อยปลาในมื้อเข้าพรรษาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้มื้อดี คือสิย่างให้เฮาได้อยากได้กินอยู่ดอก ขยายพันธุ์ให้เฮาอยู่ดอก ย่างเด้อ ให้มันรอด เอาไว้อยากไว้กินยามเดือน 4 เดือน 5 ยามสงกรานต์พุ้นครับ เทื่อลูกหลานมาแต่กรุงเทพฯกรุงไทย มันปลาอัน นาเฮา ปลาธรรมชาติเฮา ซุมมันถืกไส้ถืกสะดุ้งเดียวก็สิเอาทยอยออกมาลงเรื่อยๆครับ ปีกายก็ปล่อยแบบนี้แหละครับ มันแห้งย่างบ่หลาย มันมีปลาใหญ่ เอาครับ บรรยากาศนาโคก พาพี่พาน้องเฮาออกมาทำบุญ วันพระวันเข้าพรรษา มาปล่อยปลาเนาะครับ พอดีได้ปลามา ลุงยัดไปเอาปลาก็เลยสั่งเราให้เราเอามาให้ สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวสามทิดกะสิมาพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งเรื่อยๆล่ะ อัปเดตเรื่อยๆครับ เอา สิเอาบรรยากาศปล่อยปูปล่อยปลา บรรยากาศนาโคกไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสู่ผู้สู่คนล่ะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งค่อยชมค่อยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ